Three, two, one.
ปั๊ม 1100 วัตต์ lebento หย่อน 16 เมตร พิกัดเพชรบูรณ์ แผง 350 วัตต์ 4 แผ่น คลิปนี้เลยครับ บ่อที่ 2 ครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ 1100 วัตต์ lebento แผง 4 แผ่นครับ sunfeed 350 วัตต์ ติดตั้งโดยทีมงานน้องแพทคอมพิวเตอร์ครับ เต็มท่อ บ่อที่ 3 บ่อนู้นกำลัง test ครับ เต็มท่อเหมือนกันครับ บ่อที่ 1 ก็เต็ม จบทริป เขาค้อเพชรบูรณ์ 3 บ่อ ติดงานเก็บตังค์กลับบ้าน โอ้ มัดใส่เสาอะ บ่อที่ 3 หย่อน 5 ท่อน 20 เมตร ปั๊ม 1100 วัตต์ พิกัดเพชรบูรณ์ครับ น้ำพุ่งพุ่ง 4 แผงครับ โพลี 350 วัตต์ suntree ติดตั้งโดยน้องแพทคอมพิวเตอร์ครับ ตาปลาปะนาย เอ้ย
มันตรงเลยเว้ย
พุ่ งขึ้นคักเลยอ่ะพุ่งขึ้นแบบ
จะไม่เล่นเราเพียงแจ้ง เนี่ย เนี่ย ก็เล่นเราเพียงแจ้งเดี๋ยวนี้นะ
จัดตะ